สำบายดีพี่น้อง
โอ้เออละถามดีค่ะ
นี่แหละพ่อแล้วครับ
ป้าดอีแม่อี
อัน
นี่นี่นี่
แม่เจ้าภาพ
ผู้ขาย
ว่าซ้อนุชซ้อนุช
เขา
ป้า
นี่ติ
ถือน้ำอยู่ประมาณ5-6คนนี่
ด
ติ
พันกูแน่นี่
ป้า
อื
ดจังใดแม่
ม
ถือกับผู้นี่ล่ะนี่
ได้มาจังใดสมาหมานคักแท้อ่อนซ่อนแท้
<laughs>
โอ้
อ่อนซ่อนแท้อ่อนซ่อนแท้
อันนี้อัน จ้ามันสิแห้งแล้วล่ะ <laughs>
<laughs>
ถือกับผู้นี้แล้วนี่นี่
อ๋อได้กับผู้นี้บ่ป้า
เออพูนมือหมันติ
แม่น
ด
เบิดบ้านก็ถืออยู่นี่บ่แม่น5-6คนแล้ว
อื
ผู้นี้
ม
3คน
จ้า
สมามือหมานแท้อัน
ห่วยเว้า มึงเด้อมึงให้กูถือเลขกูสิไปจ้างอุ๋งอิ๋งมานอนเมืองคัก
ผู้เอามาขายก็ได้ ว่าจังซี่เลย
เออพูดน่ะ
ๆเออ
บ่แม่ว่า
ลั่นปากไว้ว่าติ
ถือได้แม่ว่าซั่น
ถือกอีหลีติแม่
ถื ออีหลีถือเลขกับอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งนี่
ความรู้สึกเป็นจั่งใดบัดนี้
3-4งวดพู้น
บัดนี้ความรู้สึกเป็นใดแม่
เริ่มถือเลขกับอุ๋งอิ๋งตั้งแต่อุ๋งอิ๋งจับเลขให้งวดที่2
ถือก
แต่80พุ่นติเหรอ
แม่น
80 เด้เนาะ
งวด 80งวด 52ติงวดที่สอง
เออ
60กับเลขรถคันนี้เด้
ทะเบียนรถคันนี้52กับ 60
แต่มัน เออ
ของนั่งอยู่คันนี้น่ะ
ไอ้แต่อุ๋งอิ๋งยังบ่ดังดอกเนาะ
จ้า
จ้าใหม่ๆ
ความรู้สึกความอยากรู้จักความรู้สึกอีแม่ถืกรางวัลที่หนึ่งเป็นใด
มันเป็นจั่งใด
โอ้ย มันก็ตื่นเต้นอยู่ล่ะเนาะ
<laughs>
บ่พอเป็นลมพุติแม่
เออลมบ่เป็นดอก
เออ
ไอ้ด
ดีใจแต่
ีใจ
แต่ว่าดีใจคักว่าติ
ได้ยินแต่เพิ่นว่าเนาะ
เออ
อีแม่ได้เลขมาแต่ไสให้ถามแหน่เปียง
อันเลขอันนั้นเลข9009นี่มันดังงวดว่างั้น
อืมจ้ะ
อ้อยผู้ใดก็บ่เอาว่าซั่น <chuckles>
อืม
ไพ่นี่หนักว่าซั่นว่า
มันเหลือสองใบบ่แม่
โอ้ยเหลือหลาย
เหลือหลาย
เออ ไปเลย
อืม
มากูสิเอา7ใบงวดนี้โอ้เอา 09 90เอาแม่งซ้ำนี่แล้ว
อืม
<chuckles>
สองใบเลยติแม่
อ๋อแบ่งกันกับผู้ร้อยใบ
โอ
แบ่งกันน้ำยาย เรือนตรงข้ามกัน
เออพี่น้องกันติ
แม่นพี่น้องกัน
พี่น้องกัน
ผู้ที่โชคนำกันเนาะ
แม่ใหญ่
โอ้ยลาวล่ะสิซอก ข้อย ก็ได้ฝรั่งเนาะข้อยก็
อืม
จ้า
มีอยู่เงินก็ได้
กะลึงกะลึงแล้วว่าติลึงแหน่แล้ว
โอ้ยติด มันที่ความจริงแล้วมันเคยได้แล้ว
ครับ
ตอนไอ้ตอนนั้นแฮ่งติดเล่นกว่านี้
อืม
บู๊ยตึกดักตึกดัก <chuckles>
<laughs> ถือนี่เอาอุ๋งอิ๋งมาเลยติแม่
เอ้ยไปพู้นแล้วบอก
เออ
ถือรางวัลที่หนึ่ง
ไปพาข้อยไปเอาอุ๋งอิ๋งบอก
อืม
กูสิมานอนเบิ่งคักๆข้อย
ติดตามอุ๋งอิ๋งมาแต่หึงแม่
แต่เริ่มนั้น
แต่เริ่มนางเข้ามาเลยแม่นบ่
ยังบ่ดังเลย แม่น
อืม
เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเคยเห็นอั่นแต่งตัวขึ้นไปแก้บนครั้งแรก
ครับ
จ้า
เพิ่นใส่ชุดคืออั่นลายผ้าของไอ้แม่ฮันนี่
จ้า
พี่ฮันนี่ก็เพิ่นเอิ้นเนาะสมัยแต่
อืม
จ้าจ้า
ครับ
ฮันนี่สมัยแต่กี้พารถลงตายนั่นแขนขาดข้างหนึ่ง
เออ อ
จ้า
หาบ่พ้อข้อยจำได้แม่นแรงเพราะข้อยเป็นแฟนคลับฮันนี่
ืม
อื
ครับ
ม
ตั้งแต่ยุคพู้นว่าติ
แม่น
ยุคฮันนี่
เขาว่าแขนขาดว่าซั่น
นิ้วขาด
ฮะ นี่แล้วขาดไปเลย
ครับ อ
หาก็บ่พ้อื
ม ก็เลยติดตามมาเลยตัวว่าติ
ติดตามไปติดมาก็ยังบ่รู้ว่ามือเพิ่นพิการข้างนั้นที่ขาดเด้
จ้า
เออ
บ่ฮู้ว่ามือนางอันนี้ข้างหนึ่ง
แม่น
นี่
ว่าติ
ข้อยมาเห็นสังเกตเบิ่งอีหลีจั่งรู้นั่น
นี่ว่าติ
เออ
จังคักบ่ว่าติ
ไป ทำรำถวายก็ถูกเลขนำอีกเดะ
จ้าโอ
<laughs>
้
ไปบวชไปรำถวายแปด
ไอ้ว่า คันสิเว้าดวงสมพงษ์กัน
แม่
เนาะแม่เนาะ
ลั่นปากแล้วเดี๋ยวเอามาตัวว่าติ
ฮ้วยพากันขี่รถไปเลยแม่พู้นล่ะไปหาเรือนบอสโจเลย
ดีใจนำเพิ่น
จ้า โอ้ยดีใจนำเด้อแม่โอ้วาสนาเนาะวาสนาเพิ่น
ข้อยอยากเบิ่งเดะ ไผก็บ่มาเบิ่งจักเที่ยข้อยไปเอาเองก่อนนะว่า
จ้างเองก็น่าว่าติ
ถูกแหน่แม้
เออกูสิเอามาให้ดังเบิ่งคักๆว่าติแม่
เครียดหลายอะ เออแล้วข้อยก็เอามาอีหลีนั่นแหล้ว สิไปกดเงินมาไว้ให้เด้อมื้อแลงนี่ <laughs>
<laughs>
ไป
เออขอบคุณครับขอบคุณ
บ้านนี้แม่อยู่
จ้า
ครับ
ทางในเพิ่นว่าจ้ะ
บ่อยู่ทางในนี่ล่ะ
เอา
กำลังคาราโอเกะกัน
ดีใจนำเด้อแม่ดีใจนำเด้อ
จ้าๆ
ครับโชคโชคมันหมาน
ผู้เอามาให้ก็เด้
เที่ยผู้โชคไง
อจะแม่นเอามาให้กันคักแน่ให้
จ้า
สองใบอะโลด
ถือคนถือน้ำจากงวดแล้ว
ถึงนำสามคนล่ะจ้า
แล้ววันที่หนึ่งนี่บ่จ้ะป๊าด
แม่น ตำบลเฮานี่ล่ะบ้าน
สมาเอามาให้เพิ่นคักแน่แท้ก็ขวาง คือบ่ได้
เจ้าของก็พายซื่อๆ <laughs> จ้าไปก่อน
จ้า
หมานมันหมาน
มันหมานมันหมาน เอาต่อกับพยุทธซะเถอะ
อืม
สมาเพิ่นสมาโศกมาหมานคักแท้
แล้วว่าแต่ว่าผู้อั่น ผู้คู่กันที่แล้วว่าสีซอก
เออ
แต่ว่าเราก็ว่าเราก็บ่เป็นหยังแล้วว่าซั่นเพราะเราก็คนมีอยู่แล้วเนาะเราว่า
อืม อืม
แต่ว่าผู้อั่นผู้ใดนำแล้วว่าซั่น
อืม ซอกเราให้ว่าซั่นว่าติ
อืม
พี่น้องเฮ็ดจังได๋ให้พ่อยุทธกับแม่ติ้งถือเบิ่งกันนะเดี๋ยวอุ๋งอิงไปคือกันละวะ
เนาะ จ้างคนสองมื้อ
เอาสองมื้อสองคืนไปเลยพี่น้องเฮา
อืม
เอาไปนั่งเบิ่งคักๆคือเพิ่นว่านั่น ให้พี่น้องทาง บ้านแทนทางโกสุมสารคามได้เบิ่งคักๆในเปียง
เอ้าบ่แม่นก็สิไปชัยภูมิมื้อหนึ่ง แต่สลับมื้อเดียวตั่ว
<laughs> ไปชัยภูมิมื้อหนึ่งบัดนะพี่น้อง
อืม มื้อหนึ่งอยู่อั่น สารคาม มื้อหนึ่งไปชัยภูมิตั่ว
เอาปันกันไปซั่น
ปันกันไปผู้ละมื้อ
ถึกในเปียงถึกคือเพิ่นในเปียงพี่น้อง
อืม มันเป็นจั่งมันสิมีความรู้สึกจั่งใดวะติมันสิซื่อๆคือเพิ่นบ่
ผู้ใดก็จะมาอยากเห็นแต่อุ๋งอิงอุ๋งอิงแต่บ้านแทนก็ได้เอาอุ๋งอิงมาเบิ่งในเปียงเพิ่นหยุดเพิ่นว่า บ้านแทนก็ได้
สาธุสาธุเด้อ
เออเอาสาวน้อยเอาอุ๋งอิงมาเบิ่งในเปียง คืออยากเบิ่งแต่งานบวชลูกชายหรือว่างานเฮ็ดบุญพ่อใหญ่นี่ เอามาให้ตุข่อยเบิ่งในเปียงเพิ่นว่า
จั่งใดก็ได้แท้งวดนี้
พ่อใหญ่หยุดก็เลยว่าให้ถึงแล้ววันที่หนึ่งก่อน
จั่งสิได้เบิ่งว่าติ
จังสิได้เบิ่งแม่นเด้พี่น้อง มันบ่แม่นธรรมดาเด้
คนถืกรางวัลที่หนึ่งบ่ธรรมดา
บ่แม่นความหมายว่าเฮาเอาหมอลำใหญ่ไปนี่ มันต้องมีเงินอย่างต่ำน่ะคือหลักล้าน
หลักล้าน
พี่น้อง จังสิ
หลักล้านนี่คือค่าใช้จ่ายเด้ บ่มีในถุงเด้
แม่น จังสิเอาอันหมอลำใหญ่ไปเบิ่งได้เด้พี่น้อง ต้องมีเงินเนี่ย หลักล้านเนี่ยสิจ่ายหมอลำแล้วก็ค่าสถานที่ ค่าเจ้าหน้าที่ ค่าเนี่ยอยู่เนี่ยกินหลายๆ อย่างน่ะพี่น้อง
เป็นล้านคือค่าใช้จ่าย
แม่น แต่หมอลำก็ 300,000 400,000
แล้ว 400,000
ค่าสถานที่ ค่าเนี่ยอยู่เนี่ยกิน ค่าเจ้าหน้าที่ ค่าคอลอยเชเลียเนาะพี่น้อง แม่น คือเตรียมไว้เลยล่ะ หลักล้านนี่คือเตรียมให้หมอลำ เตรียมให้สถานที่ เตรียมให้เจ้าหน้าที่
พวกนี้เจ้าลงกันสิเฒ่า ถ่ายมื้อคืนนี่
บ่ บ่ทันเอาลงเดี๋ยวนี้ รูปพระ ของเป็นผู้ไทยก็บ่เอาลง คนละเคียงปานใดก็ได้ โอ้ย เห็นได้ลั่นปากคือเพิ่นว่าถืกแล้ววันที่ 1 เด้นะ กูสิเอาอุ๋งอิ๋งมานี่
จัดได้อยู่ติ
ก็สิได้ดีใจ ก็สิเอามาเบิ่งอีหลีละบาดนี้ ก็สิจัดไปทางชัยภูมิ จัดไปทาง
คืนหนึ่ง
สารคาม เอา
น้องชัยภูมิก็สิได้เบิ่ง
พี่น้อง ถืกคือเพิ่นเบิ่งแน่นะ
สิมีความรู้สึกเป็นจั่งใด
เอาก็สิเอาสาวน้อยเอาอุ๋งอิ๋งไปให้พี่น้องเบิ่งคักๆ แน่ๆ ให้สมหายอยากเบิ่งคักๆ เอาเบิ่งจนเปิดไปยังเนาะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง